ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านชาวบ้านช่าง วันนี้ก็มาตามนัดกันครับเปลี่ยนจอของ Vivo วาย เจ็ดหนึ่ง ให้ดูนะครับง่ายๆต่อจากงานที่ปลดล็อกไปแล้วเมื่อวาน ก็ทำงานเสร็จทีเดียวก็ได้สองงานครับสำหรับเครื่องนี้ก็โอเค วิธีของช่างนะครับทั่วๆไปก็คือใช้ตัวหัวลมร้อนนี่เป่าขอบๆนะ ให้กาวมันละลาย เพราะว่าตรงนี้ระวังมากครับกลัวพวกเคสพวกนี้ตัวที่เป็น ตัวยึดกระจอมันจะเสียทรง ถ้าพูดถึงว่าเราทำงานใจร้อนได้ไหมได้แต่ต้องระวังครับเดี๋ยว ตัวนี้มันเสียจะได้ซื้อบอดี้ซื้อเคสใหม่ เพราะว่ามันเป็นแค่พลาสติกบางๆที่อยู่ขอบจอ ตัวนี้ดูที่มันนั่นเลยอย่างผมเป่า ไม่ได้ร้อนเยอะนะครับลมร้อนที่สองร้อย เพราะว่าเวลาเราเป่าแล้วมันจะตัวกาวที่มันติดมันจะยืดหยุ่นและจะละลายอ่อนแล้วก็จะยกออกได้ แต่นี้ยังไม่ผ่านนะครับเป่าใหม่เน้นๆหน่อย ทางหัวนี่แหละ โอเคแล้วตรงขอบข้างๆด้วย บางท่านบอกว่าโอ้ยจอมันแตกแล้วถ้ามันแตกเยอะๆเราก็งัดออกง่ายครับแต่นี่มันมันไม่ได้แตกครับจอมันเสียที่โดนน้ำครับเป็นลายๆทีนี้เราต้องมาเริ่มกันค่อยๆงัดออกนะผมจะใช้ตัวแหนบมาช่วยยังไงก็แตกอยู่แล้ว รู้สึกว่าเหมือนจอเคยเปลี่ยนมาจะแน่นมากเลยเพราะใส่กาว เห็นนะครับก็ช่วยเป่าอีกนิดนึงนะตอนนี้มันยังไม่หลุด ช่วยเป่านิดนึงนะครับให้หลุดความร้อนเยอะๆหน่อยนะครับตอนนี้แน่นมากเลยรู้สึกว่า เปลี่ยนจอมาแล้วใส่กาวไว้เยอะหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันตอนแกะออก นะช่วยตัวงัดหน่อยงัดเลยอันนี้นะ นี่งัดขึ้นได้แล้วนะครับ โอ้แน่นมากเลย โอเคนะครับเป่าอีกที ที่ไม่ใช้ความร้อนเยอะเพราะว่ากลัวขอบมันจะเสียทรงนะครับขอบพวกเคสตัวนี้มันเป็นพลาสติก เสียทรงมาแล้วยุ่งเลยนะครับ นี่ครับด้านล่างนิดหนึ่ง เป่าเพื่อมันลอยได้นะเดี๋ยวจะยกขึ้นงัดขึ้นเลยกันนี้ ดูกันครับติดนิดหนึ่งนะครับด้านล่าง รู้สึกว่ามันเป็นกาวที่ตัว ที เจ็ดพัน นะครับแต่เหนียวเหนียวมากไม่เป็นไรเอาออก เสร็จก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะวางจอใหม่ โอเคครับผมจะตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้มาดูตรงที่ ทำความสะอาดนะ จุดนี้เราต้องดูนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยเพราะว่าถ้าเราไม่ทำความสะอาดเรียบร้อยมันจะ วางลงไปแล้วไม่สนิทนะ กาวเก่ามันเยอะเพราะว่าเคยเปลี่ยนจอมา ถ้าไม่เคยเปลี่ยนนะมาจากโรงงานจะเป็นสองหน้า สาม เอ็ม นั้นจะสะอาดง่ายนะครับอันนี้สังเกตให้ดูกับขอบนะตามนี้ เอาออกให้หมดนะครับใช้แหนบดันออกก็ได้นะฮะ คือการ ทำงานดูตรงมุมนะครับเดี๋ยวจะมี เศษกาว ถ้าไม่ระวังในการทำงานมีเศษกาวกดจอลงไปแตกนะครับพลาดขึ้นมา เสียฟรีนะครับเรื่องพวกนี้ บางทีตรงแพจอมันพับมันโดนกับพวกนี้มันทำให้จอเป็นเส้นนะ หลายๆอย่างเลย ดูเห็นไหมผมดึงออกครับมันจะเป็นขี้กาวเป็นเส้นๆอยู่เราต้องออกให้หมด โอเคครับผมพอหมดเกลี้ยงแล้วก็ตัดภาพมาเลยนะครับจะมาวางกาววันนี้ผมใช้ที่ที่แปดพันฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำ เอามาใส่ด้านล่างสุดตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบนหัวสุด ฮะใช้ ที แปดพัน สีดำเพราะตัวนี้เหนียวแน่นนึบ ไม่ต้องเยอะนะครับวางเป็นเส้นๆเหมือนที่ผมทำเนี่ยแค่นี้ครับ ติดแน่นอนครับ แล้วคราวนี้ตัวจอมันเป็นสีขาวนะ เราต้องใช้ ที เจ็ดพัน นะครับกาวใสอีกตัวหนึ่งครับมาใส่ตรงขอบถ้าเราใส่สีดำปุ๊บสีดำมันจะแลบออกมาที่หน้าจอ มันจะทำให้มันเปื้อนนะครับเปื้อนหน้าจอนะครับเป็นดำๆขอบๆดำๆไม่สวยนะใส่ ที เจ็ดพัน สีใสๆนี่ไป ตรงข้างๆอันนี้คือหลักการการทำงานเพื่อความเข้าใจของช่างนะครับจะได้ เอ่อทำไมต้องมีกาวทั้งใสทั้งดำไว้ก็อย่างนี้แหละครับ ถ้าจอเป็นสีดำมันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับใส่กาวดำตรงขอบก็ได้มันจะเล็บออกมาก็ไม่เป็นไร คราวนี้มาดูที่จอนะครับจอจะมีตัวแผ่นหลังอยู่สีแดงๆเนี่ยออกนะครับ เพราะไม่ให้มันหนาให้มันบางลง สำหรับจอนี้ผมลองเรียบร้อยแล้วนะครับหลายๆท่านเอาไปก็ต้องลองก่อนนะครับก่อนที่จะมาแกะพวกนี้ออกแกะติ๊กเกอร์ที่เป็นแถบประกันออกนะครับ ง่ายเลยให้มันฉีกออกเลย ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับกาวแห้งช้าหน่อยนิดหนึ่งนะครับมาวางลงไป ใจเย็นๆครับไม่ต้องกลัวมันแห้งเร็วเพราะว่ากาวตัวนี้ใช้เวลาในการแห้งอยู่ประมาณยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาที แห้งแบบแข็งเลยนะครับ นี่ก็เข้าไปแล้วครับลงไปเรียบร้อยก็ตอนนี้ก็ เอาตัว แบตเตอรี่เอาอะไรมาใส่ครับนี่ใส่เพจอไปก่อน เสียบซ็อกเก็ตก่อนนะครับแล้วค่อยไล่ลูดจากข้างล่างขึ้นมานะครับตัววิธีการใส่จอเนี่ยดันขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะเป็นบ่าพอดีเลย นะ เนี่ยครับง่ายๆ เสร็จแล้วก็เอาตัวแบตเตอรี่วางทับลงไป เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับใส่แบตลงไปให้เรียบร้อย กดซ็อกเก็ตแบตซ็อกเก็ตตัวนี้กดลงไปตรงๆไม่มีอะไร มาลองเปิดเครื่องดูนะครับ ง่ายๆกันเลย อันนี้ก็คือ ถือว่าโอเคนะครับสำเร็จ ให้ดูกันมัดยาง ไม่ต้องไปหาอะไรมากมายครับยางรัดของธรรมดาเนี่ยแหละรัดบนกับล่างก่อนอย่างนี้ครับเหมือนที่พาทำ สักสองเส้นหรือสามเส้นก็ได้ที่เรามัดอย่างนี้ก็เพราะว่าไม่ให้มันเลื่อนขึ้นข้างบนแล้วเลื่อนลงข้างล่างได้นะครับให้มันเข้าล็อกที่มันก่อนครับ ตัวช่วงยาว แล้วค่อยมามัดด้านข้าง นี่ฮะกันไว้ให้มันสนิทนะครับสนิทบนล่าง จะดีสุดก็สามเส้นได้นะฮะ โอเคนะครับวันนี้ก็เอามาสังเกตดูมันเข้าที่เข้าล็อกแล้วแต่นี้กาวยังไม่แห้งนะครับยังโอเคอยู่ยังยืดหยุ่นได้ มัดไว้ให้แน่นเลย แล้วปล่อยทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง ปล่อยทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาดูกันแล้วค่อยประกอบก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่างนะครับท่านใดซื้อไปเปลี่ยนเองก็ใจเย็นๆนะครับเปลี่ยนกันง่ายๆส่วนมากนะครับส่วนมากเลยหลายๆร้านก็จะมีกาวแถมให้อยู่แล้ว โอเคครับทดสอบกันแค่นี้นะครับขอบคุณมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม